ภูมิใจ โอ้ มีคนถามทำไมทำแต่ sourdough ไม่ทำอาหารไทยหรอ ทำค่ะ แต่ว่า มันไม่สนุกเท่าทำ sourdough คือ sourdough ทำแล้วมันแบบหน้าตาแต่ละครั้งที่ออกมาเนี่ย มันมีกระบวนการ มันมีแบบความแบบ ความลุ้น แล้วก็เราต้องแบบว่าต้องทำยีสต์ธรรมชาติเอง เราต้องเลี้ยงเอง แล้วเราก็ต้องแบบว่า ใส่ส่วนผสมระหว่างขั้นตอนมีนวด มีพัก มีรอ แล้วก็มีเชฟ ทำให้เป็นรูปต่างๆเนี่ยมันมีความแบบ ความลุ้นความสนุก แล้วพอเสร็จมาแล้ว เราใช้เวลาในการทำเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนตั้งแต่แรกจนจบเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมง มันก็เลยรู้สึกว่ามัน proud มาก แต่พออาหารไทยเนี่ยเราทำแบบ ปุ๊กไม่ได้ปรุงเยอะไง ปุ๊กใส่แค่เกลือ <laughs> ปุ๊กใส่แค่เกลือไง ปุ๊กไม่ใส่ซีอิ๊วขาว ปุ๊กไม่ใส่น้ำมันหอย ปุ๊กไม่ใส่ผงปรุงรสอะไร มีใส่นิดหน่อย อาจจะแบบผงฟ้าไทยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบว่าไม่มีความนัวนิดนึงใช่ปะ แต่ว่ามีแค่นี้เกลือ ผงฟ้าไทยอาจจะแบบน้อยมาก นานมากที่จะใส่ แต่ว่าจะเป็นเกลือกับ น้ำตาลนิดนึงแค่นี้ อืม มันก็เลยแบบก็แค่นี้อ่ะ เกลือกับน้ำตาลแค่นี้ แล้วก็ใส่ผัดผักกับเนื้อใส่พริกลงไปบ้าง พริกแกง มันก็เลยแบบก็แค่นี้จบประมาณแบบไม่เกินสิบนาทีจบ แต่อันนี้มันคือแบบยี่สิบชั่วโมงอ่ะคุณ มันคือความสนุกความแบบ ภูมิใจในการแบบเลี้ยงยีสต์ธรรมชาติเองอะไรเงี้ย เขาจะแบบมันก็เลย proud มากๆในการแบบ น้องเสร็จแล้ว แล้วต้องอบประมาณเกือบ ประมาณห้าสิบนาทีอะไรเงี้ยกว่าจะเสร็จ แล้วก็ต้องพักให้น้องเย็นน้องอุ่นถึงจะตัดได้ มาเล่น โอ๊ยกระแทกปาก ฮาเล่นทำอะไร โอ้ฮาเล่น โอเค เราจะมาตัดกันนะคะ โอ้ ร้อน ซาวน่า ซาวน่า ทำอะไร มีดก็ร้อน ขนมปังก็ร้อน จริงๆขนมปังควรจะรอให้มันเย็นประมาณแบบหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก่อน แต่ว่าบ้านเราส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะได้รอ ส่วนใหญ่จะตัดเลย เพราะว่าหิว แล้วก็เด็กๆชอบกินขนมปังมาก อันนี้ไม่เป็นขนมปังแบบไม่ใช่ขนมปังธรรมดานะ เป็นขนมปังที่เกิดจากการแบบจุลินทรีย์ เกิดจากการหมักจากจุลินทรีย์แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็ต่อระบบย่อย มีมีประโยชน์ต่อภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายแบบในการเผาผลาญในการดูดซึมแคลเซียม เอ้ยในการดูดซึมวิตามินต่างๆ มันดีมากๆขนมปัง sourdough อ้ายฮาแลนด์ no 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 เราจะรีบตัดค่ะ เพราะตอนนี้ฮาแลนด์กวนแม่มากค่ะ ไปค่ะ จ้าจ้า put back put back นะ โอเคค่ะ อันนี้น้องนะคะ อันสภาพแม่ลูกสี่มันก็จะเย็นๆนิดนึงนะคะ ทุกคนก็ <laughs> ขออภัยในความแบบอาจจะไม่สวยมาก อาจจะแบบโทรม ไปค่ะ มัน มันควรจะปล่อยให้เย็น เพราะว่าถ้าไม่ปล่อยให้เย็นมันจะเนื้อข้างในมันจะหนืดนิดนึง แต่ถ้าเย็นมันจะตัดง่าย มันจะไม่หนืด มันจะไม่เหนียวอะไรเงี้ย แต่ชอบกินร้อนๆไง เพราะถ้ามันเย็นมันตัดง่ายจริง แต่ว่ามันมันไม่ร้อนแล้วอะไรเงี้ย เออ มาแลน put back นะ เดี๋ยวของมาม่าแตกนะลูก Ready set go กรอบมาก ว้าว <gasps> สวย มันสวย น้องสวยมาก ใจ สวย น้องสวยมาก อีกตาหนึ่งก็ดูขนมปังอีกตาหนึ่งก็ดูลูกว่ะ อุ๊ยสวยอ่ะ มันทำยากนะที่จะแบบว่าเป็น bubble แบบนี้ เออ ใจ สวยอ่ะ หอมมากเลย โอเค happy มาก ๆ เลยค่ะตอนนี้ โอเคนะคะทุกคน คราวนี้เราจะมาชิมกันนะคะ ฮะ One sourdough? Come here. สวย สวยมาก อ่าลองกิน ลองกิน อ่ะ one for you one for you one for you hot เหรอ A little bit hot นะ ร้อนนิดเดียวนะ มันจะนุ่มอ่ะคนดูนะ เห็นไหม ว้าว Cheers ค่ะ อือหือ อือหือ อร่อย อร่อยจริงๆ จริงๆ อืม